น้องเบิ่ง โอ้ ชาวเวียดนามก็มาหลายนะครับพี่น้องชาวเวียดนามก็มาหลายนะครับ Xin chào xin chào เพิ่นว่า Goodbye goodbye คราวหน้าพ้อกันใหม่เพิ่นว่านะครับพี่น้อง นี่คือนะครับทัวร์เวียดนามนะครับพี่น้องมาเกือบเต็มลำเรือนะครับ Smile Riverside นะครับ หวังว่านะครับรอบหน้าชาวเวียดนามคงพาเพื่อนพาพวกมาเยอะกว่าเดิมนะครับมาไทยเรามีความสุขจริงๆครับโทรกันใหญ่แล้วตอนนี้นะครับโอ้โห เบิ่งครับ สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง สุดยอดมีความสุขมากๆนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ภาพจริงไม่ใช่ โอ้สุดยอดความอลังการสุดยอดความ Amazing นะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้baokilengก็อยู่ที่นะครับพี่น้องท่าเรือไอคอนสยามที่มาอัปเดต นักท่องเที่ยวนะครับหลังจากที่ไปล่องเรือมาว่าจะมีความสุขบ่นะครับพี่น้อง สังเกตว่านี่นักท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะครับพี่น้องหลั่งไหลกันออกมาแบบฟ้อนกันใหญ่เลยนะครับ มากันแบบเป็นทีมนะครับ โอ้ครับเบิ้งแต่ละคนนะครับพี่น้อง ปาดเถอะนะครับพี่น้องเบิ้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 ง ชาวต่างชาติ ประทับใจเมืองไทยนะครับเบิ้ง แต่ละคนนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ คนไทยก็เปิดเพลงต้อนรับดีดีนะครับพี่น้องเบิ้งทางนี้ โอ้ ออกมานะครับบริการดีมากๆนอบน้อมถ่อมตนมากๆครับพี่น้อง คอยยกมือไหว้ทุกคนเลยนะครับที่ว่ามาเที่ยววันนี้ครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับพี่น้องที่บริการดีแบบนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็หลายนะครับสำหรับเรือลำนี้เป็น Smile Riverside นะครับพี่น้องเบิง ผู้โดยสารประมาณสามร้อยแปดสิบคนนะครับเรื่องทางเรือ โอ้ยบางคนก็ยังบ่อยากลงมาเลยนะครับยังมีความสุขกับการท่องเที่ยว เบิ่งแต่ละคนนะครับพี่น้อง โบกไม้โบกมือกันใหญ่นะครับปาด สุดยอดความ Amazing นะครับ ม่วนครับพี่น้องบ่หาแต่เทศกาลนะครับคนไทยนะครับ จัดความสุขให้นักท่องเที่ยวตลอดนะครับพี่น้อง ใครมาก็ติดใจนะครับมาแล้วก็คิดถึงเมืองไทยแน่นอนนะครับ กลับไปท่านจะคิดถึงแน่นอนนะครับแบบนี้ เบิ่ง ตรงนี้ก็เป็นหัวหน้าแถวนะครับที่ว่า นักท่องเที่ยวนะครับมีหลาย น่าจะมีหลายทีมงานมีหลายสัญชาติมากๆนะครับพี่น้องที่มาวันนี้นะครับ ทุกคนนะครับเบิ่ง ขึ้นมาแล้วนะครับต่างก็มีความสุขนะครับตอนนี้ หัวหน้าทีมก็กำลังนับนะครับ นับลูก ลูกทีมหรือว่าลูกแถวนะครับพี่น้อง ว้าว แต่ละคนนะครับพี่น้องแทบจะย้อนใส่นะครับขึ้นมาแล้ว มีความสุขมากๆเบิ่ง ว้าว นี่คือภาพจริงนะครับพี่น้องไม่ใช่ เอ ไอ นะครับ คนไทยจัดความสุขให้นักท่องเที่ยวนะครับ มีความสุขกันอย่างทั่วหน้าเลยนะครับเบิ่งแต่ละคนนะครับ ว้าว เป็นตะมวนนะครับเป็นตะมวนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมาจาก
บ๊ายบาย
โอ้โห จบไปแล้วนะครับพี่น้องสำหรับเพลงต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเบิ่ง มาเป็นทีมงานนะครับใส่สุดสีขาวทั้งนี้นะครับ
Cảm ơn cảm
คนไทยบริการแบบนี้นะครับต่างชาติทำตามนะครับออกมาต้องนบไหว้กันนะครับ โอ้โห เบิ่งแต่ละคนนะครับ เห็นภาพแบบนี้นะครับพี่น้องรับรองนะครับ พี่น้องคนไทยที่เห็นคลิปบอกพี่แหล่งรับรองต้องปลื้มใจมีความสุขมากๆนะครับที่นักท่องเที่ยวเห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขนะครับเจ้าบ้านแน่นอนนะครับพี่น้องต้องมีความสุขนะครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้โห สุดยอดจริงครับพี่น้องสุดยอดจริง เบิ่งข้างนั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ว้าว สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวจากประเทศไหนนะครับแต่ว่าเพิ่นมาไทยแล้วมีความสุขจริงๆครับโทรกันใหญ่แล้วตอนนี้นะครับโอ้โห เบิ่งครับ สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง สุดยอดมีความสุขมากๆนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ แน่นอนนะครับพี่น้อง ทุกคนต่างมีความสุขกันนะครับ
Cảm ơn cảm ơn
พนักงานก็บริการดีดีนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ ชาวเวียดนามก็มาหลายนะครับพี่น้อง ชาวเวียดนามก็มาหลายนะครับ Xin chào xin chào เพิ่นว่า Goodbye goodbye คราวหน้าพ้อกันใหม่เพิ่นว่านะครับพี่น้อง นี่คือนะครับทัวร์เวียดนามนะครับพี่น้องมาเกือบเต็มลำเรือนะครับสมายริเวอร์ไซด์นะครับหวังว่านะครับรอบหน้าชาวเวียดนามคงพาเพื่อนพาพวกมาเยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามาไทยครั้งก่อนก็มีความสุขมากๆนะครับติดใจแล้วครับพี่น้องสำหรับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามนะครับกำลังหลั่งไหลกันขึ้นนะครับ ผู้โดยสารสามร้อยกว่าคนนะครับพูนนะครับพี่น้อง เต็มหมดนะครับทั้งนั้น หลั่งไหลกันขึ้นนะครับหัวหน้าแถวตามไปแล้ว สุดยอดจริงๆครับพี่น้องสุดยอดจริงๆเบิ่ง โอ้โห ทุกคนนะครับมากลับไปแล้วก็ยังคิดถึงเมืองไทยนะครับขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้อง baokilengก็มาทันเข่งเรือนะครับก็เห็นได้นักท่องเที่ยวนะครับ มีความสุขกันมากๆนะครับตอนนี้ก็เตรียมเจ้าหน้าที่บนเรือนะครับก็เตรียม กลับไปแล้วนะครับเพราะว่าลำลำใหม่จะเข้ามานะครับต่อไปก็จะเป็นเจ้าพญาปรินเซสนะครับกำลังเรียงรายเรียงลำขึ้นมาจากท่าเรือเอเชียทิกนะครับพี่น้อง เบิ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นเจ้าพญาปรินเซสแล้วก็ต่อไปตามลำดับนะครับพี่น้องก็มี เมอริเดียมครูซนะครับเมอริเดียมครูซต่อไปก็จะเป็น เดอะออปปูเลนนะครับรอบสุดท้ายสำหรับท่าเรือนี่นะครับพี่น้อง baokilengมาอัปเดตนักท่องเที่ยวเรือ แต่ละวันนะครับจนจำได้แล้วว่าเรือลำไหนลำไหนนะครับ มาแรกๆก็พูดสื่อบ่ค่อยถูกบ่ค่อยสัตว์นะครับก็มีพี่ๆบอกมานะครับพี่ๆอ่านให้นะครับตอนนี้ เริ่มจะรู้จักแทบทุกลำแล้วนะครับพี่น้องสำหรับ เรือที่ เรือดินเนอร์ไอคอนสยามนะครับ นักท่องเที่ยวครับยังบ่อยากกลับนะครับพี่น้องยังเห็นยังอยากมีความสุขยังอยากถ่ายรูปเช็คอินกันก่อนนะครับก่อนเรือสมายริเวอร์ไซด์ลำนี้จะออกไปนะครับพี่น้อง ลำนี้มีความสวยงามหรูหราไปอีกแบบนะครับพี่น้องแต่สำคัญนะครับเปิดบริการแบบ เปิดเพลง รับส่งนะครับพี่น้องตอนส่งลูกค้าเพิ่นจะเปิดเพลงแบบย้อนใส่กันแบบ สนุกมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับเลือกออกไปแล้วนะครับ baokilengก็ขอตัดคลิปเพื่อที่จะไปอัปเดตคลิปใหม่นะครับก็เห็นได้นักท่องเที่ยวครับที่ว่ามาวันไหนก็ดูมีความสุข ดูมีความพึงพอใจมากๆนะครับที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ พี่น้องคนไทยเห็นกันรับรองนะครับพี่น้องน่าสิปลื้มใจนะครับ baokilengเห็นก็ยังปลื้มใจนะครับเพราะว่าแต่ละคนมาย้อนโยะพ่อนใส่แบบมีความสุขกันมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับถ้าชื่นชอบในคลิป baokileng ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ baokileng ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถ พูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับพี่รับสนับสนุน baokileng โดยการกดแชร์ออกไป ถ้า baokileng พูดผิด ในคลิปนี้นะครับพี่น้องก็ขออภัยเด้อครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ